ทุกคนว่ากรุงเทพสวยที่สุดตอนไหน เราว่าตอนกลางคืน วันนี้จะขอพาทุกคนไปสัมผัสค่ำคืนสุดโรแมนติกกลางกรุงเทพ กินกุ้งแม่น้ำไม่อั้นพร้อมกับอาหารนานาชาติ บนเรือ Wonderful Pearl Cruise ราคามูลค่าเรือกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ ที่จะพาเราล่องไปตามโค้งน้ำเจ้าพระยาชมวิวสะพานและวัดสำคัญสำคัญ เริ่มต้นกันที่ River City ค่ะ ที่นี่จอดรถได้ถึง ห้าร้อย คัน จอดฟรี สาม ชั่วโมงแค่สแตมป์บัตรเท่านั้น ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าที่จอดเลยค่ะ พอขึ้นเรือปุ๊บเนี่ยตกหลุมรักทันทีเลย พอที่นี่เนี่ยเสิร์ฟบุฟเฟ่ต์นานาชาติแบบจัดเต็ม กินได้ทั้งคืนเติมไม่อั้น ทั้งซีฟู้ดแล้วก็อาหารต่างๆค่ะ โดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำตัวโตๆ แล้วก็ซูชิแบบพรีเมียม รวมถึงอาหารอื่นๆด้วย ที่เขาเนี่ยทำกันร้อนๆบนเรือเลย ไม่ต้องกลัวว่าอาหารจะจืดชืด ซึ่งกุ้งแม่น้ำที่นี่นะคะ เขาก็เผากันที่ด้านหลังเรือเลยค่ะ เรียกได้ว่าสดแบบสุดๆ ส่วนใครนะคะที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ ต้องโซนนี้เลยค่ะ มีทั้งแซลมอนแล้วก็ทูน่าไว้พร้อมเลย แม้กระทั่งส้มตำเนี่ยเขาก็ดีมากๆ ใครมานะคะ อยากให้ลองส้มตำปูเลยค่ะ เพราะว่าเขาตำอร่อยมากจริงๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของสปาเกตตี้เขาก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ ที่เขาจะทำสดๆกันที่ด้านบนเลยค่ะ สามารถเลือกซอสได้ว่าจะเป็นซอสอะไรบ้าง ระหว่างทานอาหารมองชมวิวสวยๆไป เราก็จะได้ฟังดนตรีสดๆเพราะๆด้วยค่ะ อย่างตอนเราไปเนี่ยจะเป็นเพลงจากวง Mood เซเว่น แล้วก็ Sweet Inspiration ค่ะ และที่สำคัญเลยเนี่ยเขามีโชว์ด้วย โชว์ที่ว่านี่ก็คือจะเป็นโชว์โขนค่ะ อย่างวันที่เราไปเนี่ยจะเป็นหนุมานจับนางเบญจกาย ใครนะคะที่มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติแนะนำให้พามาเลยค่ะ ซึ่งใครนะคะที่มีเดือนเกิดเนี่ยสามารถได้รับเค้กวันเกิดฟรีด้วยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแบบสุดๆ ใครสนใจนะคะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นด้วย อย่างผู้ใหญ่เนี่ยจากปกติ พันห้าร้อย บาท เหลืออยู่แค่ พันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ากรุงเทพสวยที่สุดตอนไหน ต้องลองมาสัมผัสค่ำคืนนี้เอง แล้วคุณจะไม่อยากลงจากเรือนี้เลยค่ะ